รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Auto Motor Thailand นะครับ ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 กำลังระบาดหนักๆ อย่างนี้นะครับ อยู่บ้านรับชมรายการดีๆ ไปกับเรานะครับ ในช่วงรถต้องรู้นะครับ ซึ่งเป็นช่วงแรกของรายการ วันนี้ผมมีเรื่องราวของ Mercedes-Benz GLA 200 นะครับ ทั้งรีวิวพร้อมกับบททดสอบครับ ส่วนในช่วงท่องโลกยานยนต์นะครับ หลายค่ายรถยนต์ก็ประสบปัญหาโควิดระบาดเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้เขามีมาตรการสำหรับผู้ที่ต้องการซื้อรถยนต์นะครับ แต่ละค่ายนะครับ ไปดูกันว่าค่ายไหนนั้น เขาใช้ช่องทางอะไร เพื่อให้ลูกค้า มาซื้อรถยนต์ของค่ายเขาครับ และในช่วงรู้ก่อนขับกับอีซูซุนะครับ วันนี้ไปดูครับว่าการเตรียมตัวทั้งตัวเราเองรวมถึงรถยนต์ รับมือกับโควิดระบาดนั้น จะต้องทำยังไงบ้างครับ เรื่องราวของรายการเราทั้งหมดนะครับรอท่านผู้ชมอยู่หลังสิ่งน่าสนใจครับ
ตอบทุกความสำเร็จเป็นหนึ่งเดียว สะท้อนตัวตนที่เหนือกว่า All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
Originality redefined.
ช่วงเวลาความสุขกับ Mazda M-Day พบข้อเสนอแห่งปี ดอกเบี้ยต่ำสุด 0%จองรถรับลำโพง JBL Clip 4 Mazda M-Day 8-16 พฤษภาคมนี้
จุดหมายใหม่ท้าทายได้ไม่สิ้นสุด Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
ช่วงเวลาความสุขกับ Mazda M-Day พบข้อเสนอแห่งปี ดอกเบี้ยต่ำสุด 0%จองรถรับลำโพง JBL Clip 4 Mazda M-Day 8-16 พฤษภาคมนี้
วันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมอยู่กับ Mercedes-Benz นะครับ แล้วก็ในครั้งนี้เราได้ทำการรีวิวพร้อมกับทดสอบ Mercedes-Benz GLA 200 รุ่นล่าสุดนะครับ ก็เพิ่งออกมาเมื่อปีนี้ก็คือปี 2021 แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนครับ ปรับเปลี่ยนที่ว่าคือจากนำเข้า ตอนนี้เรามาประกอบเองในประเทศแล้วนะฮะ ราคาจำหน่ายลดลงด้วยนะครับ 2,399,000 บาท เป็นราคาจำหน่ายของ GLA 200 โมเดลปี 2021 นะครับ ทีนี้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในทุกมิตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนไหนของรถก็ตาม ทั้งกว้างยาวและสูง สิ่งที่ปรับเปลี่ยนครับ เริ่มตรงนี้เลยครับ ชุดกริลหน้าทั้งหมด รวมไปถึงตัวโคมไฟนะครับ อันดับแรก Diamond Grille ที่อยู่บริเวณหน้ากระจังอันนี้ ส่งผลให้ GLA 200 ดูดีขึ้นมา ดูหรูหราขึ้นมา ด้านข้างนะครับ เขามีชุดแต่ง Aero Part ที่ติดมาให้กับตัวรถ นั่นคือ Aero Part ของ AMG Package นะครับ อ่ะล้อแม็กครับ เป็น 5 ก้านคู่ครับของ AMG นะครับ แล้วก็ ยางเป็นยาง Continental ขนาด 2 3 5 50 19 นิ้ว กระจกมองข้างมีการฝังไฟเลี้ยวไว้ในตัวนะครับ มือเปิดประตูต่างๆ อันนี้แจ๋ว เนื่องจากว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้รีโมทเปิด central lock นะครับ เขามีระบบ Keyless Go อยู่ Keyless Go ในที่นี้ ถ้าเราพกกุญแจนะ ประตูเปิดได้ทุกบาน ทั้งๆที่ล็อกอยู่เพราะเขาจะอ่านค่ากันเอาเอง ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นบานหน้าหรือบานท้าย มุมมองด้านท้ายรถก็จะดูลักษณะคล้ายๆกับ SUV มากกว่า crossover แล้วนะฮะ ด้านบนจะมีไฟเบรกตรงที่ 3 พร้อมกับดีไซน์ฝาท้ายด้านบนเนี่ยคล้ายๆกับเป็นตัวสปอยเลอร์ในตัวเพื่อการไล่เลียงของอากาศนะครับ ไฟท้ายดีไซน์ใหม่แน่นอน แล้วก็เอาคุณสมบัติของ LED เนี่ยมาใช้ เพื่อความสว่างในยามค่ำคืน ผู้ใช้รถใช้ถนนจะได้มองเห็นกันได้ชัดเจนนะครับ ส่วนข้างล่างครับ จะเห็นเป็นว่าถ้อยเสียปลายคู่ แต่ตรงนี้ เป็น part ที่แต่งเข้ามาครับ ถ้อยเสียจะออกแค่ ฝั่งเดียวนะครับ ที่เหลือก็ทำมาให้ดูสวยงาม ฝาท้ายเปิดได้จากตัวฝาท้ายนะครับ ไม่มี kick sensor ที่ฝาเองยังไม่มีปุ่มเปิดเลยฮะ แต่ว่า เขาก็จะมีบล็อกเอาไว้นะครับ ไม่รู้ว่าอนาคตจะมีเสริมพวกฟังก์ชันพวกนี้เข้ามาหรือเปล่า ฝาท้ายน้ำหนักใช้ได้เลยครับ น้ำหนักพอสมควรเลยฮะตรงนี้รายละเอียดอื่นๆนะครับ เราเห็นห้องสัมภาระใหญ่ใช้ได้ ในส่วนของพื้นที่เก็บยางอะไหล่ Mercedes ไม่ได้ให้ยางอะไหล่มาแต่เป็นชุดซ่อมแทน ซึ่ง เขาจะมีหนึ่งฟีเจอร์ที่ สามารถดูค่าต่างๆของลมยางได้นั่นคือ Tire Pressure โชว์ไว้อยู่ด้านหน้านะครับ ปิดไว้ดูเรียบร้อยมีเป็น partition กั้นเพื่อให้ดูเป็นระเบียบสำหรับสัมภาระด้านท้ายส่วนเบาะหลังนะครับพับได้ก็คือเป็นแนวระนาบเดียวกับตัว พื้นของห้องสัมภาระนะครับก็เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการจุของให้ได้มากยิ่งขึ้น เนี่ยแต่ ฝาท้าย น้ำหนักใช้ได้เลยครับ เนี่ยครับในส่วนของ AMG Interior Package นะครับ ก็แต่งมาได้ลงตัวสปอร์ตมากขึ้น จะเห็นความแวววับของ ช่องแอร์แบบ turbine jet นะครับที่หุ้มขอบโครเมียมมันให้ดูหรูหรามากขึ้นนะฮะขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์ครับ เนี่ยฮะหน้าจอเขาจะมีเป็น มีกราฟิกเข้ามาเป็น welcome นะฮะในส่วนของจอกลางและชุดมาตรวัดนะครับ เป็นเขาเรียกว่าจอ ขนาด 10.25 นิ้วจอกลางเนี่ยเป็น touch screen แตะได้ส่วนชุดมาตรวัดเนี่ยใช้ควบคุมนะครับจากพวงมาลัย multifunction ปรับเปลี่ยนการแสดงผลได้หลายรูปแบบตัวของเกียร์นะครับก็เอกลักษณ์ของเบนซ์อยู่แล้วเขาไม่ได้อยู่ที่คอนโซลกลางย้ายมาเป็นคันเกียร์เล็กๆนะครับอยู่ตรงข้ามไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็หลังพวงมาลัยมีแป้น paddle shift มาให้ไว้บวกลบตำแหน่งเกียร์ตัวควบคุมแบบสัมผัสนะครับปุ่มสีดำเราสามารถกดทิศทางในการบังคับในการเลือกซ้ายขวาได้นะครับตรงนี้ท่านผู้ชมจะเห็นนะฮะผมเลือกมาปรับ การตั้งค่าของมาตรวัดความเร็วนะครับตรงนี้จะเป็นในรูปแบบของเข็มดิจิตอลนะครับ มีความเร็วโชว์ไว้หรือเราจะเลือกเปลี่ยน เป็นนาฬิกานะฮะเป็น ตัว consumption ต่างๆก็เลือกดูได้นะครับตรงกลางนะครับก็เหมือนกันเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลได้ เช่นเดียวกันนะครับมาดูในส่วนของจอกลางกันบ้างนะครับ คือการ setup ของเขาเชื่อมต่อกับ Navigator นะแต่นอกจากนี้สมาร์ทโฟนในระบบของ Apple CarPlay ก็มาเชื่อมต่อใช้งานร่วมกับรถคันนี้ได้เช่นเดียวกัน การตั้งค่าต่างๆของรถอย่างที่บอกรถคันนี้เป็นรถประกอบในประเทศครับฟังก์ชันการใช้งานภาษาไทย เลยติดตัวมานะครับ เนี่ยฮะต่างๆก็จะมีระบบช่วยเหลือการเข้าถึงอย่างรวดเร็วนะครับ รถยนต์ไฟส่องสว่างในเรื่อง Ambient Light นะฮะแล้วก็ระบบต่างๆ Parking Sensor รวมถึงถอยจอดอัตโนมัติ GLA 200 มีมาให้ ในส่วนของเครื่องยนต์ที่ GLA 200 ใช้นะครับก็ไปอยู่ในหลายๆตัวหนึ่งในนั้น คือตัวของ A-Class นะครับ A200 รวมไปถึงกับ GLB บล็อกเครื่องยนต์เป็นบล็อกเดียวกันตัวนี้เป็น 1.3 ลิตร 4 สูบ 163 แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์ double clutch นะครับ 7G Tronic ตัวนี้ ใช้เกียร์ลูกนั้นนะครับ ฝาโปร่งมีค้ำโช้คมาให้ด้วยนะฮะขุมพลังเป็นไงครับ ไปลองกันในช่วงทดลองขับครับ GLA 200 คันนี้นะฮะ สัมผัสมาเนี่ย การประกอบดีนะครับถึงแม้ว่า ต่อให้เป็นประกอบในประเทศก็เถอะซึ่งณวันนี้ต้องบอกว่าฝีมือคนไทยไม่ได้ต่างไปจาก นานาอารยประเทศเลยนะฮะแล้วก็ด้านการประกอบของเราก็ขึ้นชื่อในอุตสาหกรรมของยานยนต์โลกด้วยซ้ำนะครับ เก็บเสียงห้องโดยสารก็เป็นผลมาจากการประกอบการใช้วัสดุ Mercedes-Benz ตีโจทย์ตรงนี้ออกมาได้ดีนะฮะเก็บเสียงห้องโดยสารได้ดีมากพวงมาลัยก็ปรับให้ balance กับ ช่วงล่างแล้วก็ได้การควบคุมที่แม่นยำมากขึ้นนะครับน้ำหนักพวงมาลัย ไม่หนักมากนักนะครับก็ กระชับดีนะครับแล้วก็ควบคุมได้แม่นยำนะครับ ตัว Dynamic Select นะครับซึ่งประกอบไปด้วย4โหมดการขับขี่ด้วยกัน เริ่มจากตรงนี้ครับ Eco ก็แน่นอนครับว่าเป็นโหมดการขับขี่เพื่อความประหยัดอยู่แล้วนะครับ ดันขึ้นไปอีกที Comfort การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะฮะ Eco ประหยัด Comfort ก็คือจะตอบสนองในเรื่องของการใช้อัตราเร่งในเรื่องของน้ำหนักพวงมาลัยที่เปลี่ยนแปลงไป คือพูดง่ายๆว่า Dynamic Select เนี่ยมีการปรับนะครับ2เรื่องด้วยกัน 1 คือน้ำหนักพวงมาลัยนะครับ2ก็คือในเรื่องของการปล่อยเชื้อเพลิงการตอบสนองต่อการใช้คันเร่งนะครับ ก็มีอยู่2แบบซึ่งล็อกตามหมวดหมู่4หมวดหมู่ด้วยกันเมื่อกี้เราลอง Eco เราลองมาที่ Comfort นะครับ พอไปที่ Sport นะฮะ จะมีทีเด็ดของโหมด Sport เพิ่มนิดนึงตรงที่ว่าเขาใช้เสียงสังเคราะห์ แทนเสียงของเครื่องยนต์ครับส่วน Individual คุณสามารถเลือกปรับแต่งเองครับทั้งน้ำหนักพวงมาลัยนะฮะทั้งตัวของ การตอบสนองต่อการใช้คันเร่งนะครับ ตรงนี้ก็ประกอบด้วย4โหมดด้วยกันนะครับก็ ลองสปอร์ตดูนะครับกับ 7G Tronic ผมลองใช้ Paddle Shift นะครับบวกลบตำแหน่งเกียร์ การปรับเปลี่ยนเกียร์เนี่ยค่อนข้างนุ่มนวลมากๆนะฮะสำหรับ 7G Tronic ซึ่งถือว่าเป็นระบบเกียร์ที่เชิดหน้าชูตาให้ Mercedes-Benz มา ในรถหลายๆรุ่นนะครับรวมถึงตัว GLA 200 ก็นำ 7G มาใช้เหมือนกันนะครับช่วงล่าง multi-link ฮะข้างหลังให้ความนุ่มนวลนะครับแต่พอใช้ความเร็วครับตอนนี้ก็ยังอยู่ที่กฎหมายกำหนดนะครับผมใช้ย่านความเร็วสัก100ถึง120นะครับก็ ช่วงล่าง เอาอยู่สำหรับย่านความเร็วนี้นะต้องบอกว่าเอาอยู่แต่ก็ในความรู้สึกของผมผมรู้สึกว่ามัน มันนุ่มไปเล็กน้อยก็ภาพรวม โอเคตัวช่วยการขับขี่ก็ speed limit cruise control มีนะฮะก็ คงไม่ได้ใช้อะไรเพราะว่า ตัว2ระบบนี้เนี่ยส่วนตัวนะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบใช้งาน2ระบบนี้อยู่แล้วนะครับ ในกรณีการวิ่งทางไกลๆเนี่ยสำหรับตัวผมมองว่าถ้าเกิดว่าใช้ cruise control แล้วมันจะง่วงนอนไปนิดนึงใช้ขาเราควบคุมในเรื่องของคันเร่งไปแต่หลายๆท่านก็ชอบใช้ครับมันเป็นตัวช่วยเพื่อความสะดวกสบายนะครับการนำพารถให้ลอยตัวนะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องที่ เป็นเครื่องเล็กแต่สมรรถนะก็ไม่ได้เล็กตามนะครับรถลอยตัวได้ไวอัตราสิ้นเปลืองตาม Eco Sticker อยู่ประมาณนะครับประมาณ15 กิโลเมตรต่อลิตรอัตราเร่ง0ถึง100ประมาณ 8.2 8.3 วินาทีแล้วก็ top speed ปล่อยมาจากโรงงาน 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับสำหรับเครื่องเล็กๆแค่ 1.3 ลิตรนะก็ จริงๆแล้วผมมองว่าเครื่องเล็กพอมาอยู่ใน body ใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับตอนแรกคิดว่าจะไหวไหม จริงๆก็โอเคนะฮะปูดปาร์ตใช้ได้ถึงแม้ว่าจะมี performance ที่ไปเทียบเท่ากับ ซีดานหรือ SUV ในค่ายเดียวกันเนี่ยที่จะ สมรรถนะจะด้อยลงมานิดนึงแต่ก็ไม่ได้ถือว่าขี้เหร่นะฮะขี้เหร่เอาอยู่กับ body ขนาดนี้นะครับ เสร็จแล้วครับทั้งรีวิวพร้อมกับทดสอบสมรรถนะ Mercedes-Benz GLA 200 ครับ ก็ในเรื่องของสมรรถนะเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์บล็อกนี้ใช้ในหลายๆรุ่น A 200 ก็ใช้นะครับ GLB ก็ใช้ 1.3 ลิตร 163 แรงม้า ที่ 5,500 รอบ ตัวเลขของแรงม้ากับรอบนะครับ ส่งผลให้ รถคันนี้นะครับ มีอัตราสิ้นเปลืองที่ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับตาม Eco Sticker อยู่ประมาณ 15 กิโลเมตรต่อลิตรความปูดปาด ของเครื่องยนต์เนี่ย0ถึง100 ประมาณ 8 วิเศษๆโดยประมาณแล้วก็ ทางโรงงานใจปั้มความเร็วสูงสุดถึง 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับการปรับปรุงรูปลักษณ์ทั้งภายนอกและภายในที่ AMG เข้ามามีส่วนช่วยทั้ง Aerodynamic ทั้ง interior ภายในนะครับ และรถคันนี้เป็นรถที่ประกอบในประเทศนะครับเลยมีฟังก์ชันการใช้งานในรูปแบบของภาษาไทยมาให้ช่วงล่างเขาบอกว่าเปลี่ยน โช้คอัพอัปเกรดเพื่อความนุ่มนวลเข้าไปนะครับ เบรกเป็น4ล้อช่วงล่างข้างหน้าอิสระแมคเฟอร์สันข้างหลังเป็น multi-link ถ้า อยู่ใน segment ของ A200 นะ ช่วงล่างข้างหลังเป็นคานครับ อันนี้ได้ multi-link มาก็ทำให้ความ นุ่มนวลมากขึ้นนะครับ ขับแล้วสะดวกสบายในรูปแบบของSUV crossover
ช่วงเวลาความสุขกับ Mazda M-Day พบข้อเสนอแห่งปี ดอกเบี้ยต่ำสุด 0%จองรถรับลำโพง JBL Clip 4 Mazda M-Day 8-16 พฤษภาคมนี้
จุดหมายใหม่ท้าทายได้ไม่สิ้นสุด Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
ช่วงเวลาความสุขกับ Mazda M-Day พบข้อเสนอแห่งปี ดอกเบี้ยต่ำสุด 0%จองรถรับลำโพง JBL Clip 4 Mazda M-Day 8-16 พฤษภาคมนี้
ตอบทุกความสำเร็จเป็นหนึ่งเดียว สะท้อนตัวตนที่เหนือกว่า All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
Originality redefined.
สนับสนุนโดย Mazda Ford BRG เข้าสู่ช่วงท่องโลกยานยนต์กับ Autoworldthailand ครับติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวบนโลกยานยนต์กันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับออกจากบ้านทุกครั้งใส่หน้ากากนะครับป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดซึ่งตอนนี้กำลังต้องอยู่ในมาตรการที่เข้มงวดขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ส่งผลไปถึงตลาดรถยนต์นะอุตสาหกรรมยานยนต์ด้วยซึ่งก็ค่ายรถยนต์ก็มีการปรับตัวกันอย่างเรียกว่าเข้มงวดเลยนะครับสำหรับการที่จะทำการตลาดหรือทำกิจกรรมต่างๆวันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือเรื่องของ Mazda มีการออกมาแถลงข่าวผลประกอบการในช่วงปีที่ผ่านมานะครับก็ประสบความสำเร็จแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือ Mazda เนี่ยเขาเพิ่งจะได้รับการอนุมัติส่งเสริมการลงทุนนะครับโดย BOI สำหรับการลงทุนขึ้นสายการผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้าของ Mazda นะครับวันนี้เราไปดูกันด้วยนะครับว่ารถยนต์ไฟฟ้าของ Mazda ที่เขาเริ่มวางจำหน่ายแล้วเนี่ยนะครับหน้าตาเป็นยังไงครับนายชาญชัยตราการอุดมสุขประธานบริหาร Mazda Sales ประเทศไทยจำกัดได้กล่าวถึงแผนยุทธศาสตร์การบริหารเพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จท่ามกลางวิกฤตโควิด -19 ของ Mazda นะครับโดยในปีนี้เนี่ยก็จะเน้นทำงานร่วมกันเป็นทีมภายใต้แนวคิดที่เรียกว่า One Mazda เป็นการผลักดันประสิทธิภาพทุกหน่วยงานและก็ดูแลลูกค้าให้ดียิ่งขึ้นพร้อมกับเดินหน้าขยายเครือข่ายผู้จำหน่ายให้ครบ150 แห่งภายในปีงบประมาณนี้ความสำเร็จในปีที่ผ่านมานั้น Mazda ดำเนินธุรกิจประจำปีงบประมาณ 2020 นะครับซึ่งก็สิ้นสุดที่เดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้โดยมียอดขายทะลุ 40,000 คันทั้งรถเก๋งและรถอเนกประสงค์นะครับโดยเฉพาะ Mazda 2 และก็ Mazda CX-30 นั้นได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าอย่างมากโดยในปีงบประมาณปีนี้นะครับ 2021 นั้น Mazda ตั้งเป้ายอดขายสูงถึง 52,000 คันเพื่อที่จะชิงส่วนแบ่งการตลาด 6.2% หรือเติบโตเพิ่มขึ้นถึง 30% ที่น่าสนใจจากแผนยุทธศาสตร์ของ Mazda ในปีนี้นั่นก็คือเมื่อเร็วๆนี้ Mazda ได้รับการอนุมัติการส่งเสริมการลงทุนรถยนต์พลังงานไฟฟ้า XEV จากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI ซึ่งจะรวมถึงรถยนต์ไฟฟ้าทั้ง 3 ประเภท เป็นประเภท HEV PHEV และ BEV เป็นที่เรียบร้อยแล้ว รวมถึงได้เตรียมพร้อมเพื่อจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศไทยตามนโยบายภาครัฐ ซึ่งการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยนั้นจะเป็นไปทีละขั้นตอนจากวิสัยทัศน์ Mazda Building Block Strategy ซึ่งมี 3 องค์ประกอบหลักก็คือ กรอบเวลาของการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ได้อย่างเหมาะสมตามสถานการณ์ การพัฒนาโมเดลทางธุรกิจอย่างต่อเนื่อง และการเปลี่ยนถ่ายเทคโนโลยีปัจจุบันสู่เทคโนโลยีอนาคตในช่วงเวลาที่เหมาะสม และ Mazda ก็ได้เปิดตัวรถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% หรือ BEV ของเขาไปเมื่อปีที่ผ่านมานี่เองนะครับ นั่นก็คือ Mazda MX-30 เป็นรถอเนกประสงค์ SUV ที่พัฒนาขึ้นสำหรับตลาดโลกที่มีความต้องการรถยนต์ไฟฟ้า รูปทรงการออกแบบนั้นจะล้อไปกับ SUV ตระกูล CX ของ Mazda นั่นเอง แต่มีความโดดเด่นที่ประตูด้านข้างนั้นเปิดออกหากัน คือจะมีลักษณะเหมือนกับเป็นรถ 2 ประตู แต่ประตูหลังนั้นจะซ่อนไว้ เหมือนรถสปอร์ต RX-8 ของ Mazda นั่นเอง ใช้มอเตอร์ไฟฟ้ามีกำลัง 143 แรงม้า แรงบิด 264 นิวตันเมตร เสริมทับด้วยชุดแบตเตอรี่ 35.5 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกลถึง 200 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง Mazda ชูจุดเด่นในประสิทธิภาพของการขับขี่ที่ยาวนานต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งนั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเดินทางในชีวิตประจำวันเพียงวันละ 50 กิโลเมตร ถือว่ามีความเหมาะสมมากสำหรับ Mazda MX-30 คันนี้ ที่สำคัญยังสามารถชาร์จแบตเตอรี่จาก 0 ถึง 80% เต็มภายในเวลา 30-40 นาทีเท่านั้น ล่าสุด Mazda MX-30 คันนี้ก็ยังได้รับการคัดเลือกให้เป็น 1 ใน 3 รถยนต์ที่เข้ารอบรางวัลการออกแบบรถยนต์ยอดเยี่ยมแห่งปี หรือ World Car Design of the Year ซึ่งเป็นหนึ่งในหมวดรางวัลยิ่งใหญ่ของ World Car Award 2021 ที่ผ่านมานี้ด้วย อีกส่วนหนึ่งถึงแม้การแพร่ระบาดของโควิดจะทำให้ทุกอย่างจะต้องหยุดนิ่งนะครับแล้วก็เน้นย้ำการอยู่กับบ้านนะครับเพราะฉะนั้นการทำตลาดรถยนต์ในช่วงนี้เนี่ยก็ต้องปรับรูปแบบเช่นเดียวกันนะครับเราไปดูตัวอย่างของการปรับรูปแบบของค่ายรถยนต์หลายๆค่ายนะครับซึ่งก็มีทั้งแคมเปญเอารถไปให้ดูถึงบ้านหรือการขายออนไลน์นะครับรวมทั้งการกระหน่ำแคมเปญในช่วงนี้ออกมาน่าสนใจครับค่ายรถยนต์ลุกหนักจัดแคมเปญกระตุ้นยอดขายช่วงภัยโควิดนี่นะครับซึ่งก็ออกมาในหลายรูปแบบ Ford ประเทศไทยจัดแคมเปญนัดหมายชมรถ Ford ที่บ้านซึ่งก็เป็นการนำเสนอบริการพิเศษสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกที่จะเข้ามาชมรถยนต์ Ford ที่โชว์รูมก็เพียงให้ลูกค้าทำการนัดหมายล่วงหน้าเพื่อรับบริการทดลองขับหรือชมรถ Ford ที่บ้านผ่านช่องทางออนไลน์บนเว็บไซต์ Ford นะครับ www.ford.co.th ในการนี้นอกจากจะได้ชมรถผ่านออนไลน์แล้วลูกค้ายังจะได้รับโค้ดส่วนลด Lazada 200 บาทฟรีด้วยเป็นของกำนันนะครับส่วนบริษัท MG Sales ประเทศไทยจำกัดนั้นก็มาในรูปแบบของการเปิดแพลตฟอร์มช่องทางการขายออนไลน์ด้วยแนวคิดที่เรียกว่า Smart Showroom ผ่านช่องทางออนไลน์ของ MG เพื่อที่จะเข้าถึงรถยนต์ MG ของเขาผ่านช่องทางออนไลน์นี้นะครับแล้วก็มอบข้อเสนอพิเศษสุดด้วยการจอง MG HS รุ่น D นะครับในราคาเพียง 999,000 บาทพร้อมกับเงื่อนไขเงินดาวน์เริ่มต้นเพียง 5% ดอกเบี้ย 0% และข้อเสนอพิเศษอื่นๆช่องทางการจำหน่ายออนไลน์ของ MG นั้นก็มีขั้นตอนง่ายๆเพียง 5 ขั้นตอนก็คือเข้าไปที่ www.mgcars.com นะครับแล้วก็เลือกรุ่นรถและก็สีรถ จากนั้นก็เลือกข้อเสนอพิเศษเลือกผู้จำหน่ายใกล้บ้านนะครับแล้วก็ชำระค่าจองแค่นั้นเองก็จะเป็นเจ้าของรถ MG HS ได้นะครับในเงื่อนไขนี้ในขณะที่ Mazda เองก็อัดแคมเปญสุดคุ้มประจำปีที่เรียกว่า Mazda M Day เป็นแคมเปญที่ให้ดอกเบี้ยต่ำสุด 0% ฟรีประกันภัยชั้น 1 Mazda Premium Insurance แล้วก็ฟรีค่าแรงเช็คระยะนาน 5 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรพร้อมกันนั้นก็จะมีรายการพิเศษนะครับมีมอบลำโพงบลูทูธ JBL Clip 4 ซึ่งมีมูลค่าประมาณ 2,500 บาทสำหรับลูกค้า 1,000 แรกที่จองรถ Mazda ในช่วงนี้ นั่นก็เป็นช่วงของท่องโลกยานยนต์นะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามเพิ่มเติมรายละเอียดได้จากช่องทางของ www.autoworldthailand.com ครับสนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X
ทุกวันนี้เราทุกคนต้องเผชิญกับการระบาดของโรคโควิด -19 ไม่ว่าจะไปที่ใดก็เสี่ยงที่จะติดเชื้อได้เสมอ เพราะฉะนั้นการดูแลป้องกันตนเองรวมถึงการทำความสะอาดรถยนต์ทั้งภายในและภายนอก จึงเป็นเรื่องที่ควรกระทำอย่างยิ่ง รู้ก่อนขับกับ Isuzu ในวันนี้จึงขอแนะนำการดูแลตนเองและการทำความสะอาดรถยนต์เพื่อลดความเสี่ยงจากเชื้อโควิด -19 มานำเสนอให้ได้รับชมกันครับ เริ่มกันที่ตัวเราเพื่อป้องกันการติดเชื้อหรือส่งต่อทุกครั้งที่ออกจากบ้านควรสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาหากขึ้นรถและมีคนตั้งแต่2คนขึ้นไปควรใส่หน้ากากกันทุกคนไม่เว้นแม้แต่คนในบ้านเดียวกันเนื่องจากภายในรถอากาศจะถ่ายเทไม่สะดวกและการเว้นระยะห่างทำได้ยากระหว่างวันควรใช้เจลแอลกอฮอล์หรือสบู่ล้างมือให้สะอาดบ่อยๆและเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย 1-2 เมตร ช่วงนี้อาจจะต้องล้างรถให้บ่อยขึ้นกว่าที่เคย โดยเฉพาะส่วนที่ต้องใช้มือสัมผัสบ่อยๆ เช่นมือจับประตู จุดเปิดกระโปรงหน้าและท้าย ฝาถังน้ำมัน และกระจกข้าง ภายในรถถือเป็นจุดเสี่ยงของเชื้อโรคมากที่สุด ตลอดเวลาที่เราขึ้นหรือลงรถ ไม่อาจทราบได้ว่าเราจะนำเชื้อโรคติดมาด้วยหรือไม่ เพราะฉะนั้นควรเน้นทำความสะอาดให้มาก ไม่ว่าจะเป็นการดูดฝุ่น การเช็ดทำความสะอาดเบาะนั่ง แผงหน้าปัด แผงประตู รวมถึงยางและพรมปูพื้น หากทำได้ก็ควรจอดรถตากแดดเปิดประตูทุกบานให้ลมพัดผ่าน และแสงแดดส่องเข้าไปภายในรถได้สะดวก นอกจากจะช่วยขจัดเชื้อโรคภายในรถแล้ว ยังช่วยไล่กลิ่นอับภายในรถได้อีกทางหนึ่งด้วย นอกจากนี้ศูนย์บริการรถยนต์หลายแห่งมีบริการการฆ่าเชื้อภายในรถยนต์ โดยไม่จำกัดรุ่นและยี่ห้อ และที่สำคัญให้บริการฟรีอีกด้วย สามารถติดต่อสอบถามและจองคิวกับศูนย์บริการรถยนต์ที่อยู่ใกล้บ้านท่านได้ล่วงหน้า ก็จะได้รับความสะดวกมากขึ้นครับ สุดท้ายนี้รู้ก่อนขับกับ Isuzu มีข่าวประชาสัมพันธ์จากกรมการขนส่งทางบก อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเจ้าของรถชำระภาษีรถประจำปีผ่านระบบออนไลน์ เพื่อไม่ต้องเดินทางมาที่สำนักงานขนส่ง ลดความเสี่ยงการติดเชื้อ ซึ่งปัจจุบันรองรับรถยนต์และรถจักรยานยนต์ได้ทุกอายุการใช้งาน และสามารถชำระภาษีล่วงหน้าได้ภายใน 90 วัน ก่อนวันที่ภาษีรถสิ้นอายุ โดยกรณีที่เป็นรถค้างชำระภาษีเกิน 1 ปี หรือรถเก๋ง รถกระบะ รถตู้ที่มีอายุการใช้งานเกิน 7 ปี หรือรถจักรยานยนต์ที่มีอายุการใช้งานเกิน 5 ปี ต้องนำรถเข้าตรวจและมีผลผ่านการตรวจสภาพรถจากสถานตรวจสภาพรถเอกชน ตรอ.
ก่อนดำเนินการชำระภาษีรถยนต์ผ่านทางช่องทางออนไลน์ ที่เว็บไซต์กรมการขนส่งทางบก eswit.dlt.go.th หรือผ่านแอปพลิเคชัน DLT Vehicle Tax สามารถเลือกชำระเงินผ่าน e-banking บัตรเครดิต บัตรเดบิต เคาน์เตอร์ธนาคาร สถาบันการเงินที่เข้าร่วมโครงการ ทำให้ไม่ต้องเดินทางมาที่สำนักงานขนส่ง อยู่ที่ไหนก็สามารถชำระภาษีรถยนต์ประจำปีได้ รอรับเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีและใบเสร็จรับเงินทางไปรษณีย์ภายใน 5 วันทำการนับจากวันชำระเงินครับ
เอาละครับ รายการของเราก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับ ท่านที่พลาดรับชมช่วงไหนของรายการนะครับไปรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel Auto Motor Thailand หรือเว็บไซต์ Autoworldthailand และ Facebook Fanpage Autoworldthailand ครับกลับพบกันใหม่ครับ 23.00 น ทางททบ 5กด1กับรายการ Auto Motor Thailand นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ